สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูช่ายในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นป ห้า นะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ศูนย์ห้า นะคะ นักเรียนเราจะเรียนรู้ต่อจาก อี พี ศูนย์สี่ เลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ศูนย์ห้า ครูช่ายจะมาพานักเรียนนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์แหล่งน้ำค่ะ อ่า อี พี ศูนย์สี่ นะคะ ครูช่ายได้แจ้งสอนนักเรียนแล้วนะคะว่าน้ำนะคะมีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะคะ นักเรียนแล้วก็น้ำบนโลกของเรานั้นจะมีน้ำเค็มนะคะ มากกว่าน้ำจืด แต่ด้วยโลกของเรานะคะ มีขนาดที่ใหญ่มากเลยค่ะนักเรียน ปริมาณน้ำจืดที่มีน้อยกว่าน้ำเค็มเนี่ยมันจึงเพียงพอต่อการใช้อุปโภคบริโภคนะคะ ของมนุษย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆนะคะ นักเรียน วันนี้นะคะครูช่ายก็เลยจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้ว่าเราจะสามารถอนุรักษ์แหล่งน้ำได้อย่างไรนะคะ แล้วก็การอนุรักษ์น้ำเป็นวิธีที่ประเทศไทยนะคะ ยังไม่ได้มีการนำมาใช้นะคะ เป็นแนวความคิดที่แปลกใหม่ แต่ว่าสามารถอนุรักษ์แหล่งน้ำได้ เราไปเรียนรู้กันได้เลยนะคะ ว่าเราจะสามารถอนุรักษ์แหล่งน้ำนี้ได้อย่างไรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนลองดูภาพนะคะ นักเรียนลองดูภาพสี่ภาพนี้ แล้วลองตอบครูช่ายหน่อยได้ไหมคะว่านักเรียนเห็นปัญหาใดบ้างคะ ที่เกิดขึ้นกับแหล่งน้ำในภาพสี่ภาพนี้คะ แหล่งน้ำทั้งสี่ภาพนี้นะคะ เป็นแหล่งน้ำที่อยู่ตามธรรมชาติเลยค่ะนักเรียน เป็นแม่น้ำนะคะ เป็นลำคลองนะคะ นักเรียนแล้วก็อาจจะมีบางภาพที่เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ค่ะ แต่ว่าเกิดอุบัติ เขาเรียกว่าเกิดอุทกภัยนะคะ ทำให้น้ำท่วมนะคะ นักเรียนแต่สิ่งที่มากับภาวะน้ำท่วมนี้นะคะ คือขยะนั่นเองค่ะ ขยะพวกนี้นะคะ ก็มาจากการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟมนะคะ ถุงดำ ขวดน้ำแบบนี้นะคะ นักเรียน ซึ่งการใช้ข้าวของของเราในชีวิตประจำวันนี้นะคะ เราไม่ได้มีการจัดการขยะให้เรียบร้อยแล้วก็จัดการให้เขานะคะ อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่นะคะ นักเรียน เมื่อเกิดสถานการณ์ที่เป็นน้ำท่วม ขยะพวกนี้นะคะ จึงไหลมาตามกระแสน้ำค่ะ แล้วก็เข้าไปในบ้านเรือนของประชาชน ซึ่งนักเรียนลองคิดตามครูช่ายนะคะ ว่าขยะเนี่ยมันก็จะมีความสกปรกใช่ไหมคะ แต่เมื่อมันลอยเข้ามาในบ้านของเราที่เป็นน้ำท่วมนั้น สิ่งที่ตามมากับขยะพวกนี้นะคะ ก็คือเชื้อโรคนั่นเองนะคะ นักเรียนอ่า นักเรียนลองดูภาพที่เป็นท่อน้ำนะคะ ที่มีท่อน้ำทั้งหมด ห้า ท่อ แล้วก็มีน้ำไหลออกมาใช่ไหมคะ นักเรียนลองเดาดูสิคะว่าน้ำพวกนี้นะคะที่ไหลออกมา เกิดจากการใช้อะไรและใครเป็นคนใช้คะ ถูกต้องค่ะ น้ำพวกนี้นะคะ มาจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ แล้วก็ใช้ในกระบวนการผลิตสิ่งของ หรือว่าผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะคะ เมื่อใช้แล้วนะคะ ก็จะถูกปล่อยออกมาจากโรงงาน ไม่ได้มีการบำบัดน้ำเสียก่อนนะคะ นักเรียนจึงทำให้น้ำที่มีความสกปรกพวกนี้นะคะ ลงมารวมอยู่ในแม่น้ำลำคลองค่ะทำให้น้ำในแม่น้ำลำคลองนั้นเกิดการเน่าเสียแล้วก็มีสารเคมีปนเปื้อนนั่นเองค่ะ ต่อมาด้านล่างนะคะจะเป็นภาพลำคลองนะคะ ที่พื้นหลังนะคะจะเป็นตึกเห็นไหมคะ มีบ้านเรือนของประชาชนด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาที่ลอยตายอยู่บนผิวน้ำนะคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าแม่น้ำลำคลองนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของปลาใช่ไหมคะ ของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยเป็นกุ้งเป็นปูแบบนี้นะคะ นักเรียนในแม่น้ำนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆอาศัยอยู่ด้วย แต่เมื่อเรานำขยะลงไปทิ้งนะคะ ถ้าขยะนั้นมีสารเคมีปนเปื้อนไปด้วย มันจะทำให้น้ำบริเวณนั้นนะคะ มีสารเคมี เมื่อสิ่งมีชีวิตที่เขาอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ ได้รับสารเคมีเข้าไปนะคะ ถ้าร่างกายนะคะ ไม่รับต่อสารเคมีก็จะทำให้อันตรายถึงชีวิตค่ะ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าถ้าตัวเรานะคะ วันใดวันหนึ่งเกิดทานสารเคมีเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ น้ำยาถูพื้นนะคะ นักเรียนจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ก็จะได้รับอันตรายเช่นเดียวกัน ถ้าเคาะหนักนะคะ แบบหนักๆเลยรักษาไม่ทันก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำก็เช่นเดียวกันค่ะ นั่นคือบ้านของเขานะคะ เมื่อมีขยะมีสารเคมีเข้าไปนะคะ เขาได้รับสารเคมีตัวนี้ค่ะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตนะคะ ถ้าร่างกายเขารับไม่ได้อะค่ะ นักเรียน อ่ะดูภาพสุดท้ายนะคะ จะเป็นภาพของขยะเช่นเดียวกันนะคะ น้ำเน่าอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จะเกิดจากการทิ้งขยะไม่ถูกที่นะคะ ไม่มีการบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลอง ก็จะเกิดปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ คือมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในแม่น้ำ ถ้าน้ำเน่าเสียนะคะ มันก็จะส่งกลิ่นเหม็น กลิ่นเหม็นนั้นก็จะส่งผลมาที่มนุษย์แบบเรานะคะ ได้รับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ มันก็จะเป็นผลกลับมาที่มนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่เรียกว่าแหล่งน้ำนะคะ ให้มีความสะอาดนะคะ นักเรียนให้ ปลาปูกุ้งหอยพวกนี้นะคะ อาศัยอยู่ในน้ำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการกำจัดขยะแบบที่เราไม่เคยเห็นในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในประเทศออสเตรเลียนะคะ ได้มีการติดตั้งระบบกรองน้ำค่ะนักเรียนเพื่อแก้ปัญหาน้ำเสีย โดยระบบนี้นะคะจะสร้างขึ้นได้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วมีประสิทธิภาพที่สูงด้วยนะคะ ซึ่งเป็นที่สนใจให้กับรัฐบาลของออสเตรเลียค่ะ และประชาชนนะคะก็จะให้ความสนใจด้วยนะคะ และเมื่อเราทำเนี่ยมันมีผลตอบกลับที่ดีนะคะ แล้วก็มีผลตอบกลับที่ได้ผลด้วยนะคะ นักเรียน นักเรียนดูภาพนะคะ จะเป็นตาข่ายขนาดยักษ์ใหญ่นะคะ ซึ่งนำไปล้อมบริเวณปากท่อนะคะ ของท่อน้ำทิ้ง เมื่อน้ำทิ้งนะคะ มีขยะที่ปนมาด้วยนะคะ มีขยะเจือปน ขยะพวกนี้นะคะ จะถูกกรองด้วยตาข่ายตัวนี้นะคะ แต่การที่เราจะเลือกตาข่ายตัวนี้นะคะ นักเรียนเราก็จะต้องเลือกตาข่ายที่ตาตาข่ายเนี่ยค่อนข้างจะถี่หน่อยนะคะ เพราะไม่เช่นนั้น การที่ตาข่ายเนี่ยตาข่ายนะคะ ร่องตาข่ายใหญ่นะคะ ขยะที่มีขนาดเล็กมันจะเล็ดลอดออกมาได้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องเลือกตาข่ายที่มีความถี่ แล้วก็มีความแข็งแรงมากพอที่จะต้านทานกระแสน้ำต้านทานแล้วก็รับน้ำหนักของขยะได้นะคะ เพราะถ้าตาข่ายตัวนี้ขาดนะคะ เศษขยะพวกนี้ก็จะหลุดลอยไปตามลำคลองนะคะ นักเรียน แต่ว่าการจัดการแบบนี้นะคะ จะต้องมีการรวมน้ำเสียให้ไหลไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เป็นการจัดการการไหลของน้ำเสียนะคะ ให้ไหลมาทิศทางรวมกัน แล้วก็มีการเครื่องทำเครื่องกรองตัวนี้ค่ะ ที่ปากท่อนะคะ เพื่อกรองขยะ กรองเศษอาหารนะคะ กรองซากพืชซากสัตว์ หรือว่ากิ่งไม้ต่างๆ ที่มันเจือปนมากับน้ำเสียนะคะ ก่อนจะปล่อยลงสู่บ่อบำบัดนะคะ นักเรียนไม่ใช่ปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองได้เลยนะคะ จะต้องมีการบำบัดบำบัดน้ำเสียก่อนนะคะ นักเรียน เพราะว่าการที่เรานำน้ำมาใช้อะค่ะ มันจะต้องมีการเจือปนของสารเคมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างรถนะคะ น้ำยาล้างจาน คราบสบู่นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งยาสระผมที่เราใช้ทำความสะอาดร่างกายเราอะค่ะ เพราะว่าเราจะต้องนำมาบำบัดก่อน ก่อนที่จะปล่อยลงสู่ในแม่น้ำลำคลอง ไม่งั้นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองอะค่ะ จะได้รับสารเคมีตัวพวกนี้ค่ะ เข้าไปในร่างกายเขานะคะ นักเรียนจะต้องมีการบำบัดน้ำเสียก่อนนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการกำจัดกลิ่นเหม็นเน่านะคะ หรือว่าน้ำเน่านะคะ น้ำเสียก่อนนะคะ โดย โดยจะต้อง อ่า กำจัดสารประกอบที่ส่งกลิ่นในน้ำนะคะ ให้หมดไป ซึ่งสามารถทำได้ทั้งวิธีการทางกายภาพนะคะ หรือว่าชีวภาพไปพร้อมๆกัน ขึ้นอยู่กับระบบและการจัดการนะคะ แล้วก็ชนิดและปริมาณของสารประกอบต่างๆที่เจือปนในน้ำด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในท่อระบายน้ำ อยู่ในท่อน้ำทิ้ง หรือว่าบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ พวกบ่อปลา บ่อกุ้งนะคะ นักเรียนจะต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ เพราะว่าบ่อปลาบ่อกุ้งเนี่ยจะมี อ่า เศษอาหารนะคะ ถ้าเราให้อาหารกับเขา มันจะมีเศษอาหารเจือปนอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นพวก แพลงก์ตอนสาหร่ายต่างๆนะคะ ก็จะต้องมีการกำจัดพวกนี้ด้วยนะคะ วิธีการกำจัดกลิ่นน้ำนะคะ โดยวิธีการชีวภาพนะคะ จะใช้จุลินทรีย์เพื่อช่วยในการย่อยสลายสารประกอบต่างๆค่ะ เป็นวิธีการที่ง่ายด้วยนะคะ นักเรียนสะดวกและจัดการที่ต้นเหตุของปัญหาค่ะ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ครูช่ายเนี่ยมีภาพประกอบให้นักเรียนดูนะคะ คือ before กับ after ภาพแรกนะคะ จะเป็นภาพของน้ำที่มีความขุ่นนะคะ แล้วก็สีเนี่ยดำๆเลยเห็นไหมคะ แต่เมื่อมีการบำบัดน้ำวิธีการทางชีวภาพนะคะ น้ำจะมีสีที่ใสขึ้นนะคะ มันจะไม่ใช่น้ำใสเหมือนน้ำเปล่านะคะ นักเรียนแต่ก็มีสภาพที่ดีกว่าเดิมนะคะ แบบนี้เขาจะเรียกว่ามีการบำบัดน้ำก่อนที่จะปล่อยกลับสู่แม่น้ำลำคลองนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วลองบอกครูช่ายหน่อยว่าเป็นการอนุรักษ์น้ำที่เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ ภาพแรกค่ะ เป็นภาพของเด็กผู้หญิงนะคะ ใส่หมวกสีแดง ใส่เสื้อสีส้มนะคะ กำลังถือตาข่ายเห็นไหมคะ แล้วก็ตักขยะในแม่น้ำลำคลองค่ะ นักเรียนคิดว่าเขามีการอนุรักษ์แหล่งน้ำนะคะ ที่เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใดคะ ถูกต้องค่ะ มีการอนุรักษ์แหล่งน้ำที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าขยะนะคะ เราจะต้องช่วยกันเก็บค่ะ แต่การอนุรักษ์ที่ดีนะคะ เราควรจะกำจัดขยะ ก่อนนะคะ ไม่ทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำนั่นเองค่ะ มาดูภาพที่สองนะคะ เป็นภาพของท่อระบายน้ำ ที่ปล่อยลงสู่แม่น้ำเลยเห็นไหมคะ แล้วก็มีขยะด้วยนะคะ เป็นขวด เป็นกระป๋อง เป็นถุงพลาสติกเห็นไหมคะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นการอนุรักษ์แหล่งน้ำที่เหมาะสมไหมคะ ถูกต้องค่ะ เป็นการอนุรักษ์แหล่งน้ำที่ไม่เหมาะสมเลยนะคะ เพราะว่าการอนุรักษ์แหล่งน้ำนั้นจะต้องมีการกำจัดขยะก่อนนะคะ โดยการกรองนะคะ การตักออกคัดแยกขยะออกจากน้ำก่อนนะคะ และการที่เราจะปล่อยน้ำลงไปแม่น้ำลำคลอง จะต้องมีการบำบัดน้ำก่อนนะคะ ไม่ให้มีสารเคมี ไม่ให้มีสิ่งเจือปนน้อยที่สุดนะคะ แล้วจึงจะปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นภาพของเด็กผู้หญิงกำลังแปรงฟันอยู่นะคะ นักเรียนคิดว่ามีความเหมาะสมไหมคะ ถูกต้องค่ะ ไม่เหมาะสมเลย เพราะว่าในขณะที่เขาแปรงฟันนั้น เขาไม่ได้ปิดน้ำใช่ไหมคะ เป็นการใช้น้ำที่ไม่ประหยัดเลยค่ะ ใช้อย่างสิ้นเปลือง จริงๆแล้วนะคะ การที่เราจะแปรงฟันนะคะ นักเรียน ถ้าที่บ้านมีอ่างล้างหน้าแบบนี้นะ ในขณะที่เราแปรงฟันนะคะ เราควรจะปิดก๊อกน้ำก่อนนะคะ แล้วก็แปรงฟันให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อแปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ค่อยเปิดน้ำเพื่อทำการชำระล้างนะคะ ฟองของยาสีฟันให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียน มันจึงเป็นการใช้น้ำที่ประหยัดนะคะ แล้วก็รู้คุณค่าด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องมีการอนุรักษ์น้ำนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปตักขยะในแม่น้ำลำคลองนะคะ แต่เราสามารถเริ่มได้ที่ตัวเรานะคะ ที่บ้านของเราค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ครูช่ายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ